เฮ้ยวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดเลียบด่วนแดนเนรมิต
ไปดูกันครับสหายไป
เอ้าอะไรวะเนี่ย สำหรับใครที่เอามอไซค์มานะครับก็แวะมาจอดตรงนี้ได้นะมอไซค์ก็มีค่าจอดนะครับก็สิบบาท
สิบบาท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 
ครบไหมครับ
ขอบคุณมากครับ
แต่เป็นรถยนต์รถยนต์หนึ่งคนก็สามสิบบาทนะครับจอดได้ง่ายๆครับพื้นที่กว้างขวางนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดใครมีลูกมีหลานนะครับรู้สึกว่าลูกหลานเบื่ออยู่บ้านก็พามาเล่นได้เขาเรียกเป็นเรือลอยน้ำผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะลองดูกันนี่ดูครับ ผมเล่นไม่ได้เพราะว่าผมน่าจะน้ำหนักตัวเกินแล้วแหละครับ เอ้ารอช้าอยู่ใหญ่เห็นไหมปลาหมึกเดี๋ยววันนี้เราลองเล่นกันหน่อยคุณไปเล่นกันไปเร็ว
ใบละหกสิบบาทสองใบเท่าไหร่ครับ
สองใบหกหนึ่งหกหกสองสองร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาทครับ
บีบีกัน
ปุ้ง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 
เท่าไหร่ครับ
อันนี้อันนี้ใช่ไหมครับ
ห้าสิบบาท ปืนสั้นสองแม็ก
อ๋อปืนสั้นด้วยสองแม็กอันดับต่อไปครับคุณ
อยู่ร้านปืนยาวครับทหารสิบเจ็ดนัด
ครับสิบเจ็ดนัดห้าสิบบาทครับสหาย
อันนี้ก็คือชิงช้าสวรรค์ใครอยากเล่นก็มาเล่นได้นะครับคนละห้าสิบบาทนะครับเท่านั้นเองดูครับสวยงาม ไป ไปไหนวะน่ะวิ่งไปไหนวะ มุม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 วิโอ้ โอ้ยเฮ้ยคุณไปทำอะไรเนี่ย
โอ้
ไปทำอะไร
นี่ไงรถบัมเนี่ยครับสหาย
รถบัม
ถ้าใครอยากย้อนยุคไปสมัยอดีตการยุคโบราณคดีนี่เลยครับรถบัม
เท่าไหร่ผมอยากเล่นนะ
หกสิบบาทครับสหายสามารถเล่นรถบัมนานได้นะยังไม่จบเนี่ย
หกสิบบาท ยังไม่จบเลย
จะพ่อดูตั้งนานแล้วยังไม่จบเลยครับสหายคุ้มคุ้มคุ้มมาได้เลยครับสหาย
อ๋อที่วิ่งมาก็คือดูนี่เองใครมีลูกหลานนะครับและลูกหลานชอบเล่นสปริงบอลก็
ใช่ใช่
ตรงนี้ได้เป็นบอร์ดสปริงแล้วก็มีลูกบอลดึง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 นะดึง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  พ่อแม่ไม่รู้ว่าจะไปนั่งรอไหนก็รอตรงนี้ได้ไป นี่ครับนั่งรอนั่งรอแล้วหลานๆลูกๆเล่นครับนั่งเงาเงานั่งเงาเงาอยู่เนี่ยให้ลูกหลานเล่น
ว้าว
ลงแล้ว เฮ้ยใครอยากเล่นบ้าง โอ้ย
รถสุดยอดไหมครับท่านไม่เหนือ
เอาลงดิโอ้ยมีความสุขสุดๆเลย
นี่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 ว้าว
เออเอาหน่อยดิสักสักตัวดิ เล็งดีๆเล็งดีๆเขาเล็งไปที่ผมลองบ้างแล้ว ไม่เข้าไปถ้าใครว่างก็มาเที่ยวกันได้นะครับกับที่นี่ครับตลาดเลียบด่วนแดนเนรมิตนะครับซึ่งตอนแรกเป็นตลาดจอดแฟร์เนาะจอดแฟร์ก็จอดไปแล้วนะครับก็มีเจ้าใหม่ก็คือตลาดเลียบด่วนนั่นเองคือสาขาแรกอยู่ตรงรามอินทรานะครับแล้วก็มาทำตลาดตรงนี้เหมือนกันเปิดวันแรกตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามพฤษภานะครับเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนแล้วก็เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตด้วยนะครับวันที่สามสิบ สามสิบพฤษภาก็จะมีของอ่าจะมีคอนเสิร์ตสิงโตนำโชคนะครับแล้วก็โพลีแคทสามสิบเอ็ดพฤษภาก็จะมียูกิไหทองคำแล้วก็ลำไยไหทองคำนะครับส่วนวันที่หนึ่งก็จะมีแอนอรดีมานะครับใครว่างๆหรือว่าอยากพาครอบครัวมาสนุกก็มาที่นี่ได้นะครับตลาดเลียบด่วนรามอินทรา ไป
เอาไปไหนอะครับคุณ
มาร้าน มาร้านต้นหลิว มาร้านขัวจิ๋วหลิว มาร้านขัวจิ๋วหลิวหาอะไรเล่นก่อน